สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาประกอบนะคะในส่วนของชิ้นงานนะคะกระเป๋าธนบัตรสตรีนะคะซึ่งเป็นกระเป๋า2พับนะคะค่ะตอนนี้เรามาดูชิ้นงานนะคะว่านะคะชิ้นงานตอนนี้นะคะเราจะประกอบในส่วนที่การตกแต่งชิ้นงานนะคะก็คือผ้านะคะประกอบเข้ากับตัวชิ้นงานนะคะก็คือตัวชิ้นงานหนังค่ะนะคะส่วนด้านนอกนะคะ จะเป็นการประกอบซิปนะคะแล้วก็จะมีช่องใช้สอยนะคะก็คือตัวนี้อีกช่องหนึ่งนะคะ ค่ะขนาดของตัวกระเป๋านะคะชิ้นงานตัวนี้นะคะก็จะอยู่ที่นะคะความกว้างของตัวกระเป๋านะคะจะอยู่ที่7นิ้วครึ่งค่ะนะคะส่วนความสูงตัวกระเป๋าตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วครึ่งค่ะนะคะค่ะนะคะชิ้นงานตัวนี้นะคะจะเป็นการนะคะประกอบในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะวัสดุธรรมชาติวัสดุโลหะนะคะหรือการตกแต่งชิ้นงานนะคะในส่วนที่การประกอบในส่วนของการใช้เศษหนังนะคะมาประยุกต์นะคะในการทำชิ้นงานได้นะคะค่ะเรามาดูรายละเอียดข้างในกันนะคะ เปิดมาช่องแรกนะคะการล็อกชิ้นงานนะคะ จะมีการตกแต่งชิ้นงานนะคะหรือการเก็บนะคะในส่วนของ ตัวกระเป๋านะคะก็คือจะใช้ตัวล็อก2อันนะคะก็คือ กระดุมแม่เหล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นกระดุม VT5 นะคะสำหรับการเก็บนะคะในส่วนของตัวชิ้นส่วนนะคะที่เป็นตัวช่องใช้งานอื่นๆในกระเป๋านะคะ ค่ะนะคะแล้วก็จะมีนะคะพอเปิดออกมาปุ๊บนะคะก็จะมีช่องใช้สอยนะคะก็คือจะมีช่องซิปนะคะสำหรับใส่เหรียญนะคะก็คือด้านนี้นะคะ นี่นะคะ ซึ่งนักศึกษาสามารถใช้ซิปนะคะทั้งเบอร์3นะคะหรือเบอร์5ได้เลยนะคะก็จะมีช่องใช้สอยด้านนี้นะคะอีก2ช่องนะคะ ค่ะพอเปิดออกมาปุ๊บนะคะที่เราใช้ตัวกระดุม VT5 นะคะการตกแต่งชิ้นงานนะคะค่ะก็จะมีช่องนะคะ ประกอบนะคะโดยที่จะมีทั้งการใส่นะคะเอกสารที่เป็นช่องการ์ดนะคะ แนวตั้งนะคะก็คือจะมีช่องนี้นะคะ2ช่องตัวนี้นะคะ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะก็คือการใส่การ์ดที่เป็นแนวขวางนะคะด้านนี้นะคะก็จะมีอีกนะคะ2ช่องด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีช่องใช้สอยเพิ่มมาอีก1ช่องนะคะก็คือด้านหลังตัวนี้นะคะอีก1ช่องนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะด้านนี้ก็จะมีช่องใช้สอยลักษณะนี้นะคะ ค่ะด้านนี้นะคะ ตอนนี้ครูจะปรับแบบให้นักศึกษานะคะโดยที่จะเปลี่ยนช่องนี้นะคะเป็นช่องนะคะชั้นใส่เอกสารแต่ว่าให้สามารถล้วงนะคะจากด้านนี้แทนนะคะ ก็จะปรับแบบให้นิดหน่อยนะคะส่วนด้านนี้ก็จะยังคงเดิมนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นการนะคะประกอบชิ้นส่วนคร่าวๆนะคะซึ่งชิ้นงานนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวรอการเย็บนะคะการประกอบด้านข้างตัวนี้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วการเก็บขอบชิ้นงานนะคะด้วยสีทาขอบนะคะ แต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ไม่มีการเก็บขอบชิ้นงานพวกนี้นะคะสามารถเก็บขอบนะคะโดยวิธีนะคะใช้ สีทาขอบนะคะที่เป็นธรรมชาตินะคะอาจจะเป็นพวก primer นะคะหรือจะเป็นตัวนะคะเก็บขอบนะคะปิดรอยนะคะที่เป็นระหว่างหนังประกบหนังที่เป็นรอยแยกระหว่างตัวนี้นะคะ ซึ่งพวกนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะสังเกตให้ดูนะคะหลังจากที่เราเก็บรายละเอียดพวกนี้นะคะอาจจะใช้นะคะหลังจากที่เวลาเราประกอบกันออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะ ขอบด้านนี้นะคะ ประกอบแล้วมันไม่แนบสนิทนะคะไม่เสมอกันเราสามารถแต่งขอบด้านนี้อีกรอบหนึ่งนะคะโดยที่ตัดขอบให้เสมอนะคะปิดด้วยนะคะตัวนะคะประสานนะคะ ถ้าหากนักศึกษาท่านไหนที่ใช้ขอบธรรมชาตินะคะก็จะเป็นพวก primer นะคะ หรือจะเป็นตัวขัดขอบธรรมชาตินะคะที่โป๊ขอบริมนะคะพวกนี้ก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนการขัดขอบชิ้นงานให้เรียบเสมอกันนะคะแต่ถ้าหากนักศึกษาท่านไหนที่ใช้สีทาขอบนะคะในการเก็บขอบชิ้นงานนะคะก็เก็บขอบด้วยสีทาขอบไปก่อนนะคะเสร็จแล้วค่อยไปใช้พวกกระดาษทรายนะคะหัวแรงในการเก็บขอบนะคะแล้วถึงจะไปปิดขอบนะคะในขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการ ปิดด้วยสีทาขอบนะคะนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวนะคะกระเป๋านะคะธนบัตรนะคะ แบบ2พับครึ่งนะคะด้านนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะส่วนด้านนี้นักศึกษาสามารถตกแต่งชิ้นงาน ได้หลากหลายนะคะหลังจากที่นะคะ เรานะคะ รู้นะคะว่าในส่วนของการนะคะ ประกอบชิ้นงานพวกนี้นะคะกระเป๋าธนบัตรนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการนะคะ ดูว่านะคะขั้นตอนการทำนะคะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์นะคะที่เราใช้นะคะในการทำชิ้นงานตัวนี้นะคะมีอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะไปดูค่ะนะคะว่าวัสดุนะคะและอุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะวัสดุอันแรกนะคะที่เราจะใช้นะคะก็คือเศษหนังค่ะนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกเศษหนังนะคะที่มีความหนานะคะขนาดประมาณไม่เกินมิล4นะคะหรือถ้าหากว่ามากกว่าความหนามิล4นะคะเราสามารถใช้วิธีการเจียนหนังนะคะเข้าประกอบชิ้นงานช่วยนะคะค่ะถัดไปนะคะก็จะมีผ้าซับนะคะซึ่งเป็นผ้าซับสำหรับการทำกระเป๋านะคะ wallet นะคะซึ่งเป็นผ้าซับแบบบางนะคะอันนี้ นะคะอาจจะเป็นผ้าซับหน้าเดียว2หน้าได้เลยนะคะ ค่ะถัดไปนะคะก็จะมี การตกแต่งชิ้นงานนะคะซึ่งนักศึกษาสามารถนะคะใช้นะคะผ้าชาวเขานะคะเศษผ้าชาวเขา นะคะ ลักษณะนี้นะคะมาประกอบชิ้นงานเข้ากับตัวนะคะ หนังเรานะคะหรืออาจจะเป็นการสานลายนะคะเราสามารถทำได้นะคะค่ะถัดไปนะคะที่เราจะใช้นะคะก็คือซิปค่ะนะคะ ซึ่ง เราสามารถเลือกใช้นะคะอาจจะเป็นซิปนะคะซิปสำเร็จค่ะนะคะซึ่งตอนนี้ครูจะใช้ซิปสำเร็จนะคะยาวประมาณ7นิ้วนะคะหรือยาวมากกว่านี้ก็ได้นะคะหลังจากที่เราประกอบแล้วค่ะเราค่อยตัดในส่วนที่ความยาวเท่ากับที่เราจะใช้นะคะอาจจะเป็นซิปไนล่อนนะคะหรือจะเป็นซิปฟันเหล็กแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็จะเป็นซิปนะคะเบอร์5นะคะที่เราใช้นะคะพร้อมกับหัวซิปค่ะนะคะที่เราใช้ในการทำชิ้นงานนะคะเพราะฉะนั้น ซิปที่เราจะใช้ก็จะมี2ขนาดนะคะก็คือซิปเบอร์5ซิปเบอร์3นะคะหรือจะใช้ซิปเบอร์5ทั้งหมดก็ได้นะคะ ค่ะถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ตัว วัสดุที่เราจะใช้ในการประกอบชิ้นงานนะคะก็จะมีกาวค่ะนะคะซึ่งนักศึกษาสามารถนะคะใช้กาวเหลืองนะคะในการประกอบชิ้นงานนะคะเราสามารถนะคะใช้ในการประกอบชิ้นงานก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นตอนของการเย็บกันนะคะค่ะถัดไปนะคะก็จะมี วัสดุที่เราจะใช้ในการ ล็อกนะคะ ชิ้นงานนะคะซึ่งเราตอนนี้เราจะใช้นะคะกระดุมนะคะ VT5 นะคะซึ่ง1ชุดนะคะก็จะมี4ชิ้นนะคะก็คือตัวนี้ค่ะนะคะอันนี้เรียกว่ากระดุม VT5 นะคะหรืออาจจะเป็นกระดุมยีนนะคะหรือกระดุมอื่นๆก็ได้นะคะที่เราจะใช้ในการประกอบชิ้นงานนะคะซึ่งจะมี4ชิ้นตัวนี้ด้วยกันนะคะ ค่ะถัดไปนะคะก็คือจะเป็นกระดุมแม่เหล็กค่ะนะคะตอนนี้ครูจะมีกระดุมแม่เหล็กแบบซ่อนนะคะโดยที่ใช้แบบนี้ตัวนี้บางคนอาจจะมีแบบครอบแบบนี้นะคะล็อกให้ชิ้นงานเราแน่นขึ้นนะคะหรือถ้าใครไม่มีแบบนี้อาจจะเป็นกระดุมแม่เหล็กแบบโชว์หัวนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะโดยที่เวลาเราทำกระดุมแม่เหล็กนะคะแบบนี้ก็จะมีตัวล็อก นะคะเขาเรียกว่าตัวฐานปิดนะคะด้านหลังของตัวกระดุมแม่เหล็กตัวนี้นะคะเราจะใช้1เซตนะคะ ค่ะถัดไปนะคะก็จะเป็นตัวที่เราใช้นะคะในการ วัสดุนะคะหรืออุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ในการทำชิ้นงานนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะค่ะอันแรกนะคะก็จะเป็นตัว นะคะ ตัวตอกนะคะเขียงค้อนนะคะใช้สำหรับการตอกชิ้นงานนะคะซึ่งในส่วนของตัวชิ้นงานตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะเราก็จะมีการตอก นะคะด้วยเหล็กตอกนำนะคะซึ่งในนี้เราก็จะมีเหล็กตอกนำสำหรับการทำชิ้นงานนะคะซึ่งตอนนี้เราจะใช้นะคะ4ซี่นะคะและ2ซี่ที่เราใช้นะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้อันแรกนะคะก็จะมีเหล็กตอกนำนะคะ คัตเตอร์ค่ะนะคะใช้สำหรับการสร้างแบบนะคะตัวนี้นะคะดินสอนะคะซึ่งเป็นดินสอ ธรรมดานะคะใช้สำหรับการสร้างแบบเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ถัดไปนะคะคืออุปกรณ์สำหรับการประกอบซิปนะคะก็คือจะมีตัวตอกนะคะโครงซิปตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับการประกอบซิปนะคะในกรณีที่เราจะประกอบซิปตัวกระเป๋าชิ้นหลังนะคะ ค่ะถัดไปก็จะเป็นตัว ถ้าหากนักศึกษาท่านไหนนะคะที่จะประกอบกระดุมแม่เหล็กนะคะถ้าหากว่าไม่มีนะคะตัวสกัดที่เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวตอกนะคะประกอบเข้ากับตัวนะคะอันนี้คือตัวสำหรับการประกอบกระดุมแม่เหล็กนะคะที่เป็นแบบซ่อนนะคะเจาะเข้าไปเพื่อประกอบเข้ากับตัวขากระดุมแม่เหล็กนะคะอาจจะใช้ตัวนี้นะคะแต่ถ้าไม่มีนะคะเราสามารถใช้ตัวสกัดนะคะ หรือคัตเตอร์ก็ได้นะคะหรือแม้แต่ชิ้นงานตัวนี้นะคะเราสามารถใช้ในการทำนะคะลายสานบนชิ้นงานเราได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นการประกอบลายสานอยู่บนชิ้นงานนะคะส่วนการประกอบนะคะหมุดนะคะหรือกระดุม VT5 นะคะหรือแต่แม้แต่บทย้ำนะคะเราสามารถใช้เหล็กเจาะกลมนะคะซึ่งตอนนี้เราจะใช้อยู่2ขนาดนะคะเจาะกลมเบอร์12นะคะแล้วก็เบอร์8เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนการประกอบนะคะในส่วนที่เป็นสีทาขอบนะคะก็คือจะใช้ตัวนี้ค่ะนะคะ ใช้ตัวกลิ้งนะคะสำหรับการประกอบนะคะที่เป็นสีทาขอบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ไม่ได้ใช้นะคะตัวกลิ้งสำหรับนะคะทาสีทาขอบตัวนี้นะคะเราก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะคะก็คือจะมีเหล็กแหลมนะคะในการประกอบเนาะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตัวเหล็กแหลมตัวนี้ในการทาสีทาขอบได้นะคะส่วนการวาดหนังนะคะเราก็จะใช้ปากกาวาดหนังโดยเฉพาะนะคะซึ่งจะมีหลายแบบนะคะซึ่งนักศึกษาอาจจะมีตัวที่เป็นด้ามสีเขียวด้ามสีเทานะคะหรือจะเป็นหมึกเจลนะคะใช้แทนกันได้นะคะก็คือใช้สำหรับการวาดหนังโดยเฉพาะนะคะตัวนี้จะเป็นเผื่อนักศึกษาท่านไหนที่มีไส้แบบนี้นะคะสามารถไปใส่ปลอกที่เป็นตัวปากกาที่เราหมดแล้วนะคะใช้ตัวนี้แทนนะคะหรือจะใช้หนังหุ้มนะคะในการ วาดชิ้นงานนะคะให้ด้ามตัวนี้โตขึ้นนะคะ ค่ะตัดไปนะคะก็จะมีนะคะส่วนโค้งอื่นๆนะคะที่เราใช้นะคะซึ่งในนี้เนี่ยเราสามารถใช้ส่วนโค้งนะคะที่เรามีอยู่นะคะก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะคะก็จะเป็นส่วนโค้งลักษณะนี้นะคะ เราสามารถใช้นะคะในการประกอบชิ้นงานเราได้นะคะหรือแม้แต่ในส่วนที่เป็นตัวเขาเรียกว่าในส่วนที่เป็นเหรียญนะคะเราก็สามารถนะคะนำมาใช้นะคะเป็นส่วนโค้งนะคะในชิ้นงานของเราได้นะคะอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือจะเป็นฝาขวดนะคะต่างๆนะคะที่เป็น โลหะนะคะเราสามารถนะคะมาประยุกต์นะคะตกแต่งชิ้นงานนะคะในส่วนของตัวกระเป๋าเราได้นะคะเผื่อใครที่จะมาตกแต่งนะคะฝาให้มีส่วนโค้งนะคะที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทากาวนะคะก็คือจะมีเกรียงนะคะสำหรับการทากาวนะคะในการเชื่อมชิ้นงานนะคะก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นตอนของการตอกและก่อนเย็บนะคะส่วนกรรไกรนะคะเราสามารถใช้กรรไกรจีนค่ะนะคะในการตัดชิ้นงานนะคะโดยที่อาจจะตัดผ้านะคะตัดหนังเพื่อนำทำในส่วนที่เป็นส่วนโค้งส่วนเว้านะคะเราก็สามารถใช้กรรไกรพวกนี้นะคะมาประยุกต์ได้นะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีนะคะในส่วนที่หลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ ส่วน อุปกรณ์นะคะและวัสดุที่ใช้สำหรับการสร้างแบบนะคะ ที่เราจะใช้นะคะในการสร้างแบบก็จะเป็นกระดาษการ์ดสีนะคะซึ่ง จะมีความหนานะคะพอประมาณนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะอาจจะเป็นกระดาษการ์ดสี A4 นะคะหรือกระดาษการ์ดสีที่เป็นแผ่นใหญ่นะคะเราก็สามารถนะคะ เรามาใช้ในการสร้างแบบได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเราก็ใช้นะคะ มาสร้างแบบนะคะก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นตอนของการวาดหนังนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์นะคะและวัสดุนะคะที่เราจะใช้นะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะส่วนอุปกรณ์นะคะและวัสดุนะคะที่เราใช้สำหรับการเก็บขอบนะคะรายละเอียดของขอบชิ้นงานนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะนะคะเรามาดูนะคะในส่วนที่เราใช้ในการนะคะทาขอบชิ้นงานนะคะก็จะเป็นสีทาขอบนะคะ ซึ่งมีสีนะคะต่างๆค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะอาจจะมีสีดำสีแทนน้ำตาลนะคะแล้วแต่เราจะเลือกนะคะหรือแม้แต่สีอื่นๆค่ะที่เรามีนะคะอาจจะมีสีฟ้าที่เป็นสีสดๆพวกนี้นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถนะคะเลือกในรูปแบบของที่เป็นสีทาขอบนะคะที่เป็นรูปแบบต่างๆนะคะส่วนสีทาขอบที่ใช้สำหรับการปิดนะคะชิ้นงานนะคะก็อาจจะเป็นครีมธรรมชาตินะคะในการขัดขอบชิ้นงานนะคะก็คือจะเป็นพวกนี้ค่ะนะคะเราสามารถนะคะใช้ตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวประสานนะคะที่เป็นรอยแยกระหว่างหนังประกบหนังนะคะใช้พวกนี้ประสานไปก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปสู่ขั้นตอนของการขัดนะคะ ค่ะก็จะมี ตัวขัดขอบธรรมชาติลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวก primer ค่ะนะคะก็จะเป็นครีมขาวๆนะคะข้นๆนะคะปิดขอบชิ้นงานนะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราใช้พวกนี้ในการปิดขอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะการขัดชิ้นงานนะคะที่เราใช้นะคะก็จะมีหัวแรงค่ะนะคะอาจจะเป็นหัวแรงลักษณะนี้นะคะเราสามารถนะคะ ใช้เก็บนะคะรายละเอียดนะคะเพื่อให้ขอบชิ้นงานเราเรียบขึ้นนะคะ อาจจะมีตัวนะคะตัวขัดขอบด้านนี้นะคะซึ่งเป็นตัว หัวทองเหลืองนะคะหรือถ้าหากว่าท่านไหนที่ไม่มีนะคะ อุปกรณ์ลักษณะนี้นะคะเราก็ใช้หัวแร้งธรรมดาที่เป็นหัวตัวนี้ยื่นออกมานะคะใช้ตัวปลายตัวนี้เป็นตัวขัดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวพวกนี้นะคะเชื่อมออกมาปุ๊บเนี่ยมันสามารถขัดขอบขนาดของความกว้างขอบนะคะ หลากหลายขนาดนะคะตัวนี้นะคะ นะคะก็ถ้าสมมติว่าทางนักศึกษาท่านไหนนะคะที่ไม่มีหัวแร้งนะคะก็สามารถใช้นะคะ ที่เป็นกระดาษทรายค่ะนะคะ ซึ่งเป็นกระดาษทรายละเอียดนะคะในการขัดขอบชิ้นงานนะคะโดยที่เวลาเราใช้นะคะเราก็จะพันแกนนะคะให้ดูมี แข็งๆหน่อยนะอาจจะใช้ คัตเตอร์ก็ได้ค่ะม้วนนะคะเราก็ไปขัดขอบชิ้นงานตามปกตินะคะ โอเคนะคะก็เดี๋ยวเวลาเราทำชิ้นงานพวกนี้นะคะ step ที่ในส่วนขั้นตอนของการ ทาขอบชิ้นงานการเก็บรายละเอียดเดี๋ยวครูค่อยไปเจาะลึกให้นะคะ อุปกรณ์นะคะและวัสดุที่เราใช้สำหรับการเย็บนะคะก็จะมีด้ายนะคะตอนนี้เราจะมีด้าย2แบบนะคะก็คือด้ายเทียนนะคะ จะใช้เบอร์ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าปกติแล้วเราทำพวกกระเป๋า wallet นะคะ เราก็จะใช้ด้ายเทียนเบอร์เล็กนะคะอาจจะเป็นเบอร์4นะคะเบอร์3เบอร์4อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มันมีขนาดของเส้นนะคะเท่ากับนะคะ ของด้ายไนลอนนะคะเพราะฉะนั้นด้ายไนลอนเราก็จะใช้นะคะประมาณเบอร์6นะคะ แล้วแต่สีนะคะว่านักศึกษาจะใช้สีนะคะขนาดของ หรือ สีหรือขนาดตามชอบของนักศึกษานะคะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะซึ่งเป็นด้ายเบอร์4เช่นเดียวกันนะคะซึ่งเส้นจะเล็กนะคะเวลาเย็บออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะเย็บง่ายนะคะคล่องนะคะ เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเย็บชิ้นงานนะคะนักศึกษาสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะใช้ด้ายไนลอนหรือด้ายเทียนนะคะ หลังจากที่เราทราบวัสดุและอุปกรณ์คร่าวๆนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการสร้างแบบตัวกระเป๋ากันนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราจะมาสร้างแบบนะคะในส่วนของตัวกระเป๋านะคะชิ้นที่1นะคะก็คือในส่วนที่เป็นตัวฝาตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวกระเป๋านะคะชิ้นที่2นะคะก็คือจะเป็นส่วนนี้ค่ะนะคะ จะเป็นส่วนกระเป๋าของตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะก็คือ กระเป๋านะคะเราจะมีในส่วนของตัวกระเป๋าประกอบด้วยกันนะคะตัวกระเป๋าชิ้นนอกนะคะจะแยกเป็น2ชิ้นนะคะก็คือชิ้นที่1และชิ้นที่2นะคะที่ประกอบซิปนะคะและเป็นช่องนะคะใส่เอกสารด้านหลังตัวนี้อีก1ช่องนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปสร้างแบบตัวกระเป๋านะคะชิ้นที่1กันนะคะก็คือด้านนี้นะคะให้สานะคะตัดกระดาษนะคะในส่วนของตัวกระเป๋าชิ้นที่1นะคะก็คือในส่วนที่เป็นฝานะคะขนาดอยู่ที่5 ครึ่งค่ะนะคะ ความกว้างของตัวกระเป๋านะคะจะอยู่ที่7นิ้วครึ่งนะคะส่วนความสูงนะคะในส่วนของตัวกระเป๋าชิ้น1นะคะก็จะอยู่ที่5นิ้วครึ่งนะคะหลังจากที่เราได้นะคะขนาดของตัวชิ้นงานนะคะก็คือ5นิ้วครึ่ง คูณ7นิ้วครึ่งนะคะซึ่งกระเป๋าตัวนี้จะกว้างอยู่ที่7นิ้วครึ่งนะคะหลังจากที่เราได้ขนาดของตัวกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะให้สาตัดกระดาษทุกด้านเท่ากันค่ะนะคะคือพับมาด้านนี้นะคะก็เท่านะคะโดยที่ไม่มีส่วนที่เหลื่อมตัวนี้เลยนะคะ ตัดทั้ง3ด้านตัวนี้ออกนะคะพอตัดออกอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่เราบางทีอาจจะมีเวลาพับออกมาปุ๊บนะคะมันมีส่วนที่เกินตัวนี้ออกมานักศึกษาก็ตัดนะคะโดยใช้คัตเตอร์นะคะเวลาตัดลักษณะนี้นะคะตัดในส่วนนี้ออกนะคะด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะตัดด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ หลังจากที่เราตัดนะคะกระดาษทุกด้านเท่ากันแล้วด้านนี้นะคะเสร็จแล้วนักศึกษาก็คลี่ออกค่ะนะคะ แล้วก็มาตัดด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ออกนะคะสมมติว่าตอนนี้ครูตัดกระดาษทุกด้านเท่ากันหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพับมาด้านนี้ ก็เท่านะคะ พับมาด้านนี้ก็เท่านะคะหลังจากที่เราได้กระดาษทุกด้านเท่ากันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาโค้งมุมในส่วนที่เป็นฝากระเป๋านะคะด้วยส่วนโค้งต่างๆนะคะอันนี้สมมติว่าตอนนี้ครูจะใช้นะคะส่วนโค้งนะคะที่เป็นเบอร์1นะคะในการโค้งชิ้นงานในส่วนฝานะคะเราก็จะพับมาด้านนี้นะคะโดยที่ให้สานะคะพับสันทบนะคะด้าน7นิ้วครึ่งนะคะเสร็จแล้วโค้งมุมนะคะฝากระเป๋านะคะด้วยส่วนโค้งที่เป็นส่วนโค้งเบอร์1นะคะหรือส่วนโค้งอื่นก็ได้ค่ะนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ครูก็จะตัดส่วนโค้งนี้ออกนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาท่านไหนที่อยากได้ส่วนที่เป็นฝากระเป๋าโค้งมนกว้างๆให้นักศึกษาใช้ส่วนโค้งที่โตขึ้นนะคะแต่ถ้าหากว่านักศึกษาอยากได้ทรงฝากระเป๋าที่เป็นทรงเหลี่ยมนะคะนักศึกษาก็ใช้ส่วนโค้งนะคะที่เล็กลงนะคะตอนนี้ครูจะใช้ส่วนโค้งเบอร์1นะคะ ครูก็จะตัดนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บนะคะสังเกต เวลาคลี่ออกมาปุ๊บนะคะด้านนี้ตัดพร้อมกันนะคะมันก็จะโค้งมนทั้งสองข้างเท่ากันนะคะหลังจากที่เราโค้งด้านนี้เสร็จนะคะเราก็จะมาบากรอยที่เป็นรอยที่จะประกอบเข้ากับตัวกระเป๋าชิ้นที่2กันนะคะให้สาวัดจากขอบแนวล่างขึ้นไปนะคะ1นิ้วนะคะ ด้านนี้นะคะ1นิ้วตัวนี้ปุ๊บนะคะให้สาพับค่ะนะคะ พับแนวนี้มาก็ได้ค่ะนะคะแนวกลางให้ตรงกันนะคะเราก็จะได้เส้นตัวนี้มานะคะ สังเกตนะคะ ได้ละนะคะตัวนี้1นิ้วนะ เสร็จแล้วนะคะพอเราได้เส้นที่เป็น1นิ้วตัวนี้ออกมาปุ๊บนะคะให้สาวัดจากด้านนี้ค่ะขอบด้านข้างนะคะเข้ามาค่ะ1/4ค่ะนะคะตอนนี้เราก็จะวัดเข้ามา1/4นะคะ ส่วนขอบข้างล่างตัวนี้ให้สาวัดมาครึ่งนิ้วค่ะนะคะ เสร็จแล้วสาโยงเส้นนะคะ หากันตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้นะคะคือส่วนที่เราจะต้องไปตัดออกนะคะ ค่ะนะคะสองข้างเท่ากันนะคะวิธีการตัดเนี่ยเราจะใช้วิธีการตัดแบบสันทบนะคะก็คือลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ นักศึกษาตัดตัวนี้นะคะแต่ก่อนตัดเนี่ยนะคะบางทีเนี่ย นักศึกษานะคะบางคนอาจจะตัดเข้าไปในส่วนในชิ้นงานนะคะก็คือถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวกระดาษนะคะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะคะแต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ไปสู่ขั้นตอนของการตัดหนังเนี่ยนะคะเวลาเราตัดออกมาปุ๊บเนี่ยบางทีเบรกคัตเตอร์ไม่อยู่เนี่ยมันจะเจียนเข้าไปในชิ้นงานนะคะที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดเนี่ยนักศึกษาใช้ตุ๊ตุเบรกมุมตรงนี้ก่อนนะคะ ตุ๊ตุเบอร์12นะคะ ตอนนี้ครูจะเจาะตุ๊ตุเบอร์12มุมตรงนี้นะคะ อันนี้นะ สังเกตนะคะ มันก็จะโผล่มาด้านนี้ด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะให้สาตัดค่ะนะคะ ตัดมุมนี้นะคะ ด้านนี้ออกนะคะโดยที่เวลาเราตัดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวเขาเรียกว่าตุ๊ตุเบรกมุมด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เข้าไปในชิ้นงานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บนะคะด้านนี้ มันก็จะเป็นเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ นะคะหลังจากที่เราได้นะคะตัวกระเป๋านะคะชิ้นที่1เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปสร้างแบบนะคะในส่วนของตัวกระเป๋า ชิ้นที่2กันนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราจะมาสร้างแบบตัวกระเป๋าชิ้นที่2นะคะก็คือชิ้นนี้ค่ะนะคะ ค่ะนักศึกษาตัดกระดาษนะคะที่เป็นตัวกระเป๋าชิ้นที่2นะคะขนาดอยู่ที่7นิ้วครึ่งค่ะนะคะคูณ7นิ้วครึ่งนะคะด้านนี้7นิ้วครึ่งนะคะส่วนด้านนี้ก็7นิ้วครึ่งค่ะนะคะหลังจากที่เราได้นะคะขนาดของตัวนะคะกระเป๋านะคะ ชิ้นที่2เรียบร้อยแล้วนะคะให้สาตัดกระดาษทุกด้านเท่ากันนะคะก็คือเช็คแบบนะคะโดยที่พับมาด้านนี้ก็เท่านะคะ ด้านนี้ก็เท่านะคะ ตอนนี้ครูตัดกระดาษทุกด้านเท่ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการเช็คแบบนะคะเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะเราตัดในส่วนของตัวกระเป๋าชิ้นที่1นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะให้สานำตัวกระเป๋าทั้ง2ชิ้นนะคะมาวางทับกันลักษณะนี้นะคะซ้อนกัน โดยที่เวลาซ้อนออกมาปุ๊บนะคะ ให้แนวกึ่งกลางตรงกันค่ะนะคะเสร็จแล้วให้มาดูค่ะขอบด้านข้างนะคะ เท่ากันไหมนะคะถ้าสมมติว่าตัวกระเป๋าทั้ง2ชิ้นไม่เท่ากันเนี่ยให้สาตัดนะคะแต่ตอนนี้ของครูวางแล้วเท่ากันนะคะทั้ง2ชิ้นนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่เท่านะก็ไปตัดส่วนที่เกินออกนะคะ โอเคนะคะหลังจากที่เราได้นะคะทั้ง2ชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการมาร์กตำแหน่งนะคะที่เราจะประกอบซิปนะคะในส่วนของตัวกระเป๋าชิ้นที่2นะคะก็คือตัวนี้ค่ะนะคะก็คือแนวกรอบซิปด้านนี้นะคะ ให้สานะคะ วัดขอบนะคะ ลงมานะคะครึ่งนิ้วนะคะลักษณะนี้นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ วัดเส้นออกมานะคะหรือจะใช้วิธีการพับก็ได้ค่ะนะคะครึ่งนิ้วตัวนี้อยู่ลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือแนวเส้นปะนะคะที่เราวัดจากขอบ นะคะด้านนี้ครึ่งนิ้วนะคะเสร็จแล้วให้สาวัดจากกึ่งกลางนะคะออกไปนะคะ3นิ้วค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะสังเกตนะคะความยาวซิปของตัวนี้จะอยู่ที่6นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นการเจาะนะคะเราใช้ที่การเจาะนะคะพร้อมๆกันทั้งสองข้างนะคะโดยที่เวลาเราพับเนี่ยนะคะให้สาพับแบบสันทบลักษณะนี้นะคะเราวัดข้างเดียวนะคะแต่ว่าเวลาเราเจาะเนี่ยเราจะเจาะพร้อมกันนะคะโดยที่เราจะใช้โค้งซิปในการประกอบชิ้นงานนะคะอย่างตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้นะคะโค้งซิปตัวนี้นะคะ ในการเจาะนะคะ ลักษณะนี้นะคะ การวางโค้งซิปนะคะให้นะคะแนวขอบนะคะโค้งซิปอยู่ลักษณะแนวล่างเส้นตัวนี้นะคะจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วด้านนี้เสมอกันนะคะส่วนด้านหลังซิปก็จะอยู่หลังลักษณะนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการเจาะช่องซิปนะคะ ด้านนี้นะคะแล้วเจาะพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่นะคะเราเจาะออกมาปุ๊บนะคะชิ้นงาน นะคะโค้งซิปก็จะโผล่ออกมาสองข้างลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา mark ตำแหน่งซิปนะคะ ได้แล้วนะคะในส่วนของตัวกระเป๋าชิ้นหลังนะคะเสร็จแล้วนะคะในส่วนของตัว กระเป๋าทั้ง2ชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ของการวาดหนังนะคะโดยที่ให้สานะคะนำ pattern ทั้ง2ชิ้นตัวนี้ไปวาดหนังมานะคะอย่างละ1ชิ้นค่ะนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็วาดหนังนะคะ ในส่วนของตัวกระเป๋าชิ้น นะคะชิ้นที่2นะคะตัวนี้ชิ้นที่1เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปสู่ขั้นตอนของการตัดนะคะโดยที่ให้สาตัดนะคะแนวเส้นตรงตัวนี้ออกมาให้หมดก่อนนะคะ ค่ะนะคะเราก็ตัดแนวตรงนะคะตาม pattern ค่ะเท่ากับ pattern นะคะ จะไม่มีการเผื่อนะคะจาก pattern นะคะ ค่ะนี่คือตัวกระเป๋าชิ้นที่2นะคะส่วนชิ้นที่1ตัวนี้นะคะสังเกตนะคะมันจะมีรอยนะคะที่เราจะต้องตัดตัวนี้นะคะให้สาเบรกนะคะตัวนี้ด้วยตุตุเบอร์12เช่นเดียวกันนะคะก็คือตรงนี้ค่ะนะคะ ให้สาเจาะรูตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดนะคะเราก็จะไปเจาะนะคะ เบรกเหมือนกับตอนที่เราสร้างแบบนะคะก็คือใช้ตุตุเบอร์12นะคะเป็นตัวนะคะตัวเจาะชิ้นงานตัวนี้กันนะคะ นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดค่ะนะคะในส่วนของ ตัวชิ้นงานตัวนี้นะคะ โอเคนะคะส่วนโค้งตัวนี้นะคะเราสร้างแบบเราใช้ส่วนโค้งเบอร์1โค้งนะคะ เราก็ใช้นะคะส่วนโค้ง เบอร์1ตัดเช่นเดียวกันค่ะนะคะ นะคะหลังจากที่นะคะ เราตัดชิ้นงานตัวนี้นะคะ ค่ะนะคะก็จะมีตัวกระเป๋านะคะในส่วนที่ ชิ้นที่1และชิ้นที่2ตัวนี้นะคะสังเกตนะคะส่วนนี้คือส่วนที่จะมาซ้อนกันลักษณะนี้นะคะหลังจากที่เราได้ชิ้นงานตัวนี้เสร็จแล้วนะคะให้สานะคะเก็บขอบนะคะโดยรอบนะคะด้วยสีทาขอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันชั่วโมงหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ